โอ้ย30 วิโอ้ยแบบเล่นลีลา ไอ้หนุ่มชื่ออะไร
ชื่อทิวครับ
ฮะ
ชื่อทิวมาจากโคราชสูงเนินครับ
ทิวมาจากโคราชสูงเนินอ๋อโอเค ไอ้นี่มาไหน
มาจากบางบัวทองครับ
ชื่ออะไร
ชื่อนัทครับ
นัทนะครับโอเคคู่นี้ นนทบุรีกับโคราชนะครับผม เป็นยังไงอ้าว เริ่ม3 นาที ดูคู่ต่อสู้นัดดูคู่ต่อสู้ ถ้ารู้เขาใส่มาเท่าไหร่เราก็ใส่คืนเท่านั้น เอ้ยอย่างนี้ได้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  โอ้ย เอาครับนนทบุรีโดนแล้วผมวันนี้30 วิโอ้30 วิโอ้ย ไอ้นัทยืนนิ่งๆยืน สับขาผิวๆอย่าไปเข้ามั่วดิออกอาวุธให้มันแบบแน่นๆน่ะ
แยก แยกแยกไม่เอาไม่โหน ไม่โหนเชือกจะโหนโหนคอ เบรก
1 นาทีผ่าน ออกสวยๆออกผิวๆเหมือนที่แบบเล่นลีลา1 นาทีผ่านแล้วเด้อ เอาแรงได้แรงได้ทีนี้ เราแรงตามผู้ชกที่บอกไปแล้ว
โอ้ยใคร
โอ้ยพักพักพัก
พิงเชือกพิงเชือกพิงเชือกลุกขึ้นพิงเชือกเลย จับพิงเชือก พลาดจังหวะพลาดจังหวะพลาด
เริ่ม อีก2 นาที ยืนดีๆนัด ออกอย่าไปออกแบบ อย่าไปโถมเงินไปทั้งตัวมันก็จะหลุดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนที่ผ่านมา ออกอาวุธเราต้องช้ำมาป้องกันตัวใหม่ได้ใช่เปล่า ไม่ใช่ออกแล้วแม่งเขาหลบได้ก็เลยเถิดไปเลยเฮีย หมัดบ้างหมัดบ้างหมัดบ้าง เออ สวย
เดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิ
1 นาทีครึ่งแล้ว
เดินเลย
เตะขาต่อยหมัดเอ้นะตัวเล็กกว่าเตะขาหมัดหมัดขึ้นบนเนอะ
เดินต่อเดินต่อ
เตะขาหมัดขึ้นลำตัว เฮ้ย
เข้าไปดิกดเข้าไปดิเวทีเล็กเองหมัดหน้าไม่มีเลย
มีอาวุธนำมาดิไอ้นัทเข้าไปมีอาวุธนำหน่อยยับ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 ถีบยับ เออมีแต่ขาซ้ายมีแต่ขาหน้าเลยมึงขาขวาไปไหนวะ เหลือ1 นาทีสุดท้ายแล้วเฮ้ย รอจังหวะออกสวยๆ
ไม่พอแล้ว
เฮ้ย
ใครตบยุงอ่ะ
มันเปี้ยเลย
ไปแล้ว
30 วิ
หน้ากู <laughs> ไม่ใช่ตัวได้
โอ้ย เขาเจ็บขาแล้วเขาเจ็บขาแล้วเฮ้ย
พออย่าไปขา
เขาเจ็บขาแล้วเขาเจ็บขาแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเตะขาแล้ว
ไม่ใช่เล่นอย่าไปเล่นอย่างอื่นไป
เล่นลงนวมเดี๋ยว
บูไปบูไปบูอย่างอื่นไปบูอย่างอื่นไป
เออ อีก20 วิ20 วิ20 วิ
แล้วบูอย่างอื่นไป
ไม่ต้องเตะขาแล้วเจ็บขาแล้วพอเราลงนวมหนุก
เดินเราเดินเราเดิน หัดออกอย่างอื่นหัดออกอย่างอื่นเนอะ
5 4 3 2 1โอเค ได้